มันหมดเวลาเลือกแล้ว อ่ะก็ไปติดตามบรรยากาศในปีนี้ได้นะครับ สิบสาม ธันวาย้ำอีกครั้งนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่วินและนำทีมมาโดย Way Station แล้วก็รวมถึงน้องนันด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินทั้งสี่ท่านอีกครั้งนะครับ และเดี๋ยววันนี้นะครับ จะมี อี ที ซี เล่นปิดท้ายการแสดงในวันนี้กับงานแถลงข่าวของสิงห์โซดา So in Art So in Love สองพันสิบสี่ หรือว่า สองพันสิบสี่ ที่จะจัดที่ซีนารีในวันที่ สิบสาม ธันวานี้ด้วยนะครับ แต่อย่างที่บอกไปว่าวันที่ สิบสาม ธันวาคอนเสิร์ตไม่ได้มีเพียงแค่วงเหล่านี้แต่เพียงอย่างเดียว จะมีศิลปินขนกันมามากกว่า ห้าสิบ ชีวิตนะครับ แสดงสดตั้งแต่ช่วงก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ยาวไปถึงเกือบจะพระอาทิตย์ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงบรรยากาศสุดแสนโรแมนติกกับบรรยากาศหนาวหนาวๆแต่ถ้ามีใครสักคนไปด้วยเราก็อาจจะอบอุ่นนะฮะก็หวังว่าจะให้ได้เจอกันในวันนั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมมีเกมให้เล่นเล็กน้อย แจกบัตรให้สองท่านท่านละสองใบนะครับอ่าสองใบไหม ใครมาขึ้นมาเล่นเกมบนเวทีอ่ะขอขอผู้เข้าแข่งขันสามคน